ที่กันเคยเสียงเนี่ย
อืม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 
<laughs> มันต้องสู่กลาง
อืม ว้าวคนเบิ่งหลายเลยเดี๋ยว
แต่ต้องจะไปป้าไว้ตรงนั้นทำไม
เนี่ยพี่กินเส้นปืนนี่เก่งไง
มันก็มา
นี่ช่วยวะครับ
แต่ก็ฝากแม่ไว้ไว้เขียนก็แล้วกันสิ
นี่นะบ่ได้เขียนชื่ออย่างเลย หาก็ลงหนึ่งสัปดาห์คนเบิ่งเจ็ดพัน
แต่คนมันดังเนาะ
เขาเดี๋ยวลงคนดังนะ
อืมใช่
เออเออคือบ่ลงคนดัง คนตามโคตรหลายเลย
เออหลายคนกันดิ แต่ไม่เป็นไรดอกไม่เป็นไรคนหลายดอกเกมติ๊กต็อกคนติดตามหลายก็เลย
เอาข้างข้าง
อื้อหืออาจจะกลัวนะคนนี้
แต่ไม่อ่านแล้วแต่เอาลงคลิปได้ไง
อันอันนั้นอันนั้นจนเฮาบ่ฟังอยู่บ่ จนเฮาฟังบ่บ่เบิ่งภาพ
มันไม่ตามน่าจะเบื่อ แต่ไม่เป็นไร
โดนหัว
คนเบิ่งหกคน
จะเบิ่งคลิปกันดีกว่า อืม มันก็เปิดรับคลิปเหมือนกันนะก็คงจะดีดีกว่าดูดูดูแล้วก็จะ <laughs> ดีกว่าพวกนี้อีก
แน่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 ตั้งแต่หนึ่งเดือนคนเบิ่งสิบเจ็ดคนหนึ่ง
จริง เด้อ
นี่ลงแล้วคลิปแรกเลย
คลิปอะไรอ่ะ
คลิปอะไรละ อันนี้คือตัวลงหลายคนเบิ่งหลายเลย
จริง ว่ากันไม่ได้ที่ทีเดียวกันไม่ได้กันเขียนเขียน ไม่ได้เขียนก็ได้ได้ อย่างนี้กันต้องเรียนเดียว
ตัวแท้แท้แท้ให้ไปที่ลงว่า ลงอะไร
ที่ไหน ไหน เด็กคิด ดังขึ้นก็ไปหาที่คนดังแต่ก็ไม่มี
อืมคนดังอ่ะ
อืม <laughs>
เดี๋ยว
แต่นั่นมันโตที่แบบนี่เกิดได้นะเดี๋ยวเราจะไปหาคนที่ตามมา
ไม่ได้ร้อยห้าสิบสี่เลย
หรือไม่ก็จะไม่ฝากแบบเขียนมา
ในคนเบิ่งจะหกเอง มีคนเบิ่งเป็นพันได้ทางนะ
เขียนของเดี๋ยวเป็นท่าน
อืม
มึงมาหาเดือนนี้ยังเบิ่งคลิปหาคนอยู่ดิ ยี่จะเบิ่งเสียงได้ไหมที่หาคนนะ ที่หาคนที่ทำ
ไม่คิดเลย เอาลงเลย มาแบบมาแบบมันเดิม
ฉันไปถ่ายรูปที่ถูกกันมาแต่แบบ
ไม่สิเลย
ฉันจะถอดไป ไม่เห็นหรอก ก็จะไม่ไม่นั่ง
อ๋อ
ไม่อยากจะมีนั่นนั่นเด็ก
อืม
จริงยังไง
เบิ่งก่อน
อืมอย่าเบิ่งดูนี่
แค่อย่างนะ ตามไปเอ็ด ลงคลิปเดียวนี่
จะมีได้แต่เบิ่งอยู่ค่ะ จะได้แต่เบิ่งคนอยู่แต่ไม่ได้จังนั่ง
เอาลงยูทูบเลยแหละ
อืม ไม่ได้ใส่ก็ต้องเรียนมา
มาได้
ชีวิต
อืม
อืม
มาได้
ไม่ใช่นะผู้ขายตาอีโรงเรียนตายคือที่คือตั้งแต่สิบปีมานอนพักอยู่
อืมอืมอืม
อือฮึ
ไม่ใช่อย่างที่หายใจไม่ออก
อือฮึ
เดี๋ยวค่ะ
แต่ก็ยันไอ้โควิดแต่ก็ไม่ได้อยู่นะคะ อากาศมันเย็น เธอก็ไม่กล้ามาแต่ก็ไม่ได้บอก
ภาษากับโควิด
ก็ไม่กล้า เอ๊ะ
อืม
ดู
เอ้ยมันใหญ่อีกแล้ว โอ๊ย โอ้ยนู่นกูเจ็บอ้อ
เมื่อไรวะ
ไปที่ไหนคะ
เฮ้ยคลิปนี้ดีกว่าเนาะ
วีแต่แต่ดู
โปรโมทในกันเนาะ กันไหนโน่นโปรโมทในกัน กันไหนโน่นโปรโมทในกันเนาะ
มันไม่ได้โปรโมท
โปรโมทโปรโมทและลงคลิปให้กันเนาะ
อ๋อ
สำหรับคลิปนี้แหละ นะก็ว่ายิ่งกับหัวนะ
จะไม่หนึ่งหัวตั้งนัดแต่
ตอนว่าตอนยังไม่ได้คือว่ายิ่งกับหัวยิ่งกับหัวและอ่านหลบเบิ่งยิ่งกับหัว
ตอนนั้นโตได้เบิ่ง
ดิ
ถ้ากันยิ่งหัว
ตอนนี้กันเบิ่งแล้ว กัน
ดิตอนโตได้เบิ่งกันยิ่งกับหัวสนัดอยู่นะ
โมโห โม โมโหละ
โอ้โหดิ
อย่าตื่นเต้นดิ ยังบ่ได้อยู่เนี่ย
เป็นไร ผมมีแต่เบิ่งนุ่นใหญ่เนาะ มันก็เลยบ่ได้
ถึงเอาคลิปนี้ อ่า จะได้ได้แบบนี้
มัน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 จะได้ดิ
มาแล้ว
แค่ที่ไปคือบอกดูยูทูบกับติ๊กต็อก
อืมมันต้อง YouTube แล้วมันต้อง YouTube แต่จะมีชื่อนั่นเลย
ไม่ เพราะ
กินสิก่อน
โอเคใส่ ยิงหัวหมดละ
เรื่องนี้มักหลายหนึ่งปัดเฮือนประสาน
อืม อันนั้นนะซอยซอยพ่อแม่น่ะอันนี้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 นะซอยพ่อแม่น่ะ
ปัดเฮือนประสานเก็บเฮือนแปนง่ายๆเอง มีเวียกเฮ็ดจ้ะแต่ก็มีเวียกเฮ็ดด้วยกัน
แก้ไหมอ่ะอาพี่แค่ได้เลยกับบโดมได้
นั่นมีเวียกเฮ็ดเด้ เฮ็ดมันยังบ่ถนัดดอก
เออ นี่กับไม่ได้ อ่ะตัวอัพไปเลยอ่ะตอดได้เลยลงได้เลย
บ่มี
ใช้อยู่ใช้บัดนี้
นี่